ที่เห็นอยู่นี้คือ แท่งหินธรรมจักร ด้านล่างก็เป็นหิน5ก้อน เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายของพระ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี่คือธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์ของสถานที่แสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกับวัตนสูตร ที่พุทธมณฑล หากใครยังไม่ได้มีวาสนาไปอินเดีย ก็มาไหว้ที่พุทธมณฑลได้ วัดแต่ละวัด ก็ควรจะมีสัญลักษณ์ คือธรรมจักรไว้ในสมัยทวาราวดี ตามวัดหรือเมืองใหญ่ๆจะมีธรรมจักรอยู่หนึ่งแห่งเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายว่า พุทธศาสนาแผ่มาถึงแล้ว ในปัจจุบันวัดใหญ่ๆหรือท่านเจ้าวาด ที่มีความรู้ความเข้าใจ ก็จะเริ่มฮิตและก็สร้างธรรมจักรกันแล้วในเมืองไทย แต่บางองค์ก็ยังไม่รู้ถ้าองค์ไหนรู้ก็จะสร้างแล้วก็เสาอโศก กับธรรมจักรเขาจะเริ่มสร้างกันแล้วตอนนี้ ธรรมจักรที่พุทธมณฑล ทำด้วยดอกไม้ทำเป็นลวดลายสวยงามประดับสวยงาม
เราได้ไปเล่นในนั่งช้างกันด้วยเล่นเกมกันด้วย
นะทำเอามาจากหิน แกรนิตมาจาก จังหวัดตาก
ไว้มาใส่รองเท้าแล้ว จะไปใส่รองเท้า ไว้ไปใส่รองเท้า